ชาลาดถ่ายทำไมอ่ะ
ถ่ายคนสวยได้ไหมครับ ปันปันสวยไหมครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แต่ทุกคนรู้ผม อยากมีแฟนโสดอยู่
เออกินอะไรครับ
ยังไม่โสดที่จริงแล้วอ่ะ
เออ
หนูอ่ะ
อ๋อทำให้ดูนะครับนี่ปันปันกำลังทำอะไรครับไหนลองโฆษณาหน่อยเออคือทำอะไรครับเนี่ย ต้องให้แกะไหมแกะช่วยไหม แกะช่วยไหม โอเคทำเป็นนะครับ
เป็นกว่าสไลด์
อืม
ตอนหนึ่งจำไม่ได้ว่าเขาต้องไอ้นั่นด้วยต้องกินน้ำไปก่อน
อืม
เอา
อันนี้กำลังผสมอันนี้รสชาติเป็นยังไงครับอันเนี้ยอร่อยไหม
เคยกินสีเขียวด้วย
อืม
หนูไปส่งก่อน
มาแล้วพอมาแล้ว
เอา